กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมใน Wave_Emmalive สองห้าสี่สาม นะครับผมวันนี้ก็จะมา อยู่หน้า Discord ของ เซิร์ฟเวอร์นะครับผมจะมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันนะครับผมระหว่าง RayCity ไอ ไอ กับ ดูไบ RayCity นะครับที่ระหว่างสองเซิร์ฟนี้ จะพัฒนาโดยมีระยะเวลาก็คือ เทียบเท่ากันเลยก็คือแบบเกี่ยวกับพวก เอ็น พี ซี นะครับ เรามาฝั่งทางของ ไอ ไอ ก่อนนะครับผมสำหรับคนที่ติดตามผมมานะ ส่วนของ Rebirth เนี่ย เขาก็จัดกิจกรรมอะไรกันไปแบบว่านู่นนี่นั้นนะครับผมนู่นนี่นั่นนะครับ ก็อัปเดตยังไม่มีอะไรอัปเดตนะครับ แต่แค่ สี่สิบห้า มันยัง ยังไงอะ quest อื่นมันยังไม่มา เออ ไม่ใช่ สี่สิบห้า มันยังไม่ quest อื่นมันยังไม่มานะครับทำได้แค่รอ patch ต่อๆไปนะครับผม ของ Rebirth นะ ของ Rebirth RayCity นะ เรามาดูของทาง RayCity ไอ ไอ นะครับผม RayCity ไอ ไอ ตอนนี้อัพ patch ไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็อยู่ในช่วง test เอ็น พี ซี เหมือนกันนะครับผม อยู่ในช่วง test เอ็น พี ซี เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอหารูปก่อนนะ นี่นะครับผม อันนี้ฝั่งของทีมงาน RayCity ไอ ไอ นะ ก็จะประมาณนี้เลย ผมไม่รู้ว่าเลเวลคนจะตันที่เท่าไหร่ แล้วก็เลเวลรถจะตัน สองร้อย หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้ทางของ ไอ ไอ นะครับผม ก็กำลังปรับเปลี่ยนแก้ไขภาษาตรงที่ไม่ได้แก้ แล้วก็จุดอื่นๆที่ยังไม่ได้แก้นะครับ พอวิ่ง quest เสร็จมันต้องมีขึ้นแบบว่าอะไรนะ มันต้องขึ้นแบบ คุณได้ เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ เอ็กซ์ พี รถ เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พี คน เอ็กซ์ พี คนขับ เอ็กซ์ พี รถ แล้วก็เงินนะครับผม แล้วก็จำนวนของที่คุณได้นะครับผม ส่วนจำนวนของที่เขาตกมาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ไม่รู้นะว่าจะได้เยอะได้น้อยขนาดไหนนะครับผม อันนี้แบ่ง แบ่งเวลคน นะครับผมของทาง ไอ ไอ นะครับ ระบบการแข่งก็ยังเหมือนเดิมนะครับ การแข่งการอะไรพวกนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ทีมงานก็ยังพัฒนาต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ยังไม่มีกำหนดเปิดนะ ไม่ต้องมาถามผมนะว่า เซิร์ฟเปิดยังครับ เซิร์ฟเปิดยังครับ ไอ ไอ ยังไม่มีกำหนดเปิดนะครับผม ยังอยู่ในช่วง ทดสอบระบบ เอ็น พี ซี กันอยู่นะครับ ส่วนมาทางด้านของ เซิร์ฟดูไบ RayCity ที่กำลังมาแรงณตอนนี้นะครับ มาแรงมากๆเลยภายในไม่กี่ นั่นนะครับผม อันหนึ่งคือด้วยความที่ว่ามันสามารถ แต่งพวกเซตแล้วมันมีพวกเอฟเฟกต์แบบเนี้ย นะครับ หรือไม่ที่ผมเห็นก็คือเดี๋ยวนะ คือทาง ทีมงานเขาก็ ยังเปิดให้เล่นเหมือนเดิมนะครับ เปิดให้เล่นอยู่ แต่ ไม่สามารถเราไม่สามารถเล่น เอ็น พี ซี ได้นะครับ เราไม่สามารถวิ่ง quest เอ็น พี ซี ได้นะ ต้องรอต่อไปนะครับผม เพราะว่าทีมงานเขาก็ พัฒนา กำลัง พัฒนาเกี่ยวกับระบบ เอ็น พี ซี อยู่นะครับ ส่วนเรื่องของ ส่วนเรื่องของ เอ็น พี ซี นั่นแหละ เออ ส่วนเรื่องของ เอ็น พี ซี นั่นแหละ ก็ ต้องรอการติดตามต่อๆไปนะครับ นี่นะ ทีมงานเขาก็ได้ลองปรับเปลี่ยนแก้ไข ว่าแบบ เออ มันผิดพลาดตรงไหนจะได้แก้ไขแล้วก็นั่น นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขอีกเยอะนะครับ อยู่ใน ก็ ไอ ไอ RayCity ไอ ไอ เนี่ย ตอนนี้ ยังไม่สามารถเล่นได้นะครับ แต่ดูไบ RayCity สามารถเข้าได้ปกติ แต่ไม่สามารถเล่น quest ไม่สามารถวิ่ง quest หรืออะไรได้นะครับผม ก็คือแค่เข้าไป ลองแต่งรถ แล้วก็จอดนิ่งๆไว้เพื่อเอาเวลนะครับ เซิร์ฟดูไบคือจอด จอด อ่า ยืนตัวไว้นิ่งๆเลย แล้วก็ไปเล่นเกมอื่นเพื่อ ปั๊มเวล ปั๊มเอาเวลานะครับผมของดูไบเนี่ย มันจะดีตรงที่ว่า เออ อย่างน้อยเรายืนเฉยๆเนี่ย เรายังได้เวล ไม่ใช่ว่าแจกมาให้เลยทั้งเวล สี่สิบห้า ห้าสิบ อะไรพวกนี้ ไม่ใช่นะครับ ส่วนของทาง Dark RayCity ผมขอพูดเกี่ยวกับ ผมขอพูดในส่วนของ Dark RayCity นะครับผม Dark RayCity จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ เขาส่ง ไลน์เข้ามาใน แฟนเพจเฟซ นะครับ มันจะมีอยู่อันหนึ่งผมไม่สามารถเปิดได้ เพราะว่าผมอยู่ในเฟซส่วนตัว ผมไม่สามารถเปิดเฟซส่วนตัวผมได้ นะครับ ผมขอไม่เปิดนะ แล้วก็ มันจะส่งข้อความมาว่า สามารถดูอัปเดตข่าวสารได้ที่ ไลน์กลุ่ม Dark RayCity นะครับ อันนั้นคือ ไม่น่ามาเปิดจริงนะครับผม เป็นแค่การ ทำให้เราดีใจเหมือนตอน RayCity จะกลับมาตอนเดือน เดือนกุมภาปีเก่าๆอ่ะ เดือนกุมภาปีก่อนๆนู่นนั่นแหละ แต่ Dark RayCity เนี่ย ผมมองว่าน่าจะ ทีมงานของ RayCity ไอ ไอ เนี่ย น่าจะอยู่ใน Dark RayCity ผมว่านะ อันเนี้ยผมว่า RayCity ไอ เนี่ย นี่แหละคือ Dark RayCity นะครับผม ส่วน Dot Dot ปิดเซิร์ฟหนีไปแล้ว แต่ผมมีแนวคิดว่า Dot เนี่ย อาจจะมีทีมงานของ ดูไบ เอ้ย ของเซิร์ฟดูไบเนี่ยอาจจะมีทีมงานของ Dot อยู่หรือเปล่า แล้วก็ของเซิร์ฟ ไอ ไอ เนี่ยอาจจะมีทีมงานของ Dark RayCity หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าพูดถึง Dot คือ Dot คือ Dot ปิดหนีไปแล้วครับ Dot ปิดไปแบบ ปิดไปแบบงงมาก คือมึงเอาเงินแล้วมึงก็ปิดหนีไปเลยอ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปิดหนีหรือมาเปิดดูไบ หรือว่าเอาเงินทั้งเอาเงินที่ พวกเรา สนับสนุนไปที่ว่าเออจะทำพัฒนาเซิร์ฟเนี่ย เอามาทำระหว่างสองเซิร์ฟนี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ ก็ไม่แน่นะครับ โอเค ก็ที่ผมพูดไปเนี่ย ระหว่างเซิร์ฟ Dark กับดูไอกับเซิร์ฟ Dot นะครับ D Dot เนี่ย ก็ ให้ฟังในแง่ ให้ฟังในแง่แบบเอาไปคิดแล้วกันนะ อย่ามาดราม่าใส่ผมนะ เพราะว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่ สนับสนุนเซิร์ฟ ทั้ง ทั้งหมดนะครับผม ไม่ว่าจะตอนที่ Dark RayCity เปิดก่อน Rebirth ก็ตาม ผมก็เติม Rebirth เปิดมาผมก็เติม ตอน Closed Beta มาผมเติมหนักยิ่งกว่านี้อีก แล้วพอมาตอนเปิด Open Beta ผมเติมหนักกว่านี้อีก ไอ ไอ ผมแทบไม่ได้เติม เลย ไอ ไอ เพราะว่ามัน ก็ไม่ใช่ ไอ ดอทก่อน ดอท เติม ดอทผมก็เติม ผมเติมแม่งทุกเซิร์ฟอะยกเว้นเซิร์ฟ ไอ ไอ นี่แหละ เพราะว่ามันไม่มีให้เติมเงิน นะฮะ ก็เอาไปคิด เอาในแง่ไปคิดนะ ระหว่างทีมงานของ Dark แล้วก็ Dot ว่ามันกลับมาเปิดสองเซิร์ฟนี้หรือเปล่านะครับผม โอเค ไม่ดราม่านะ เรื่องนี้ไม่ดราม่า สำหรับคนที่ติดตามผมก็ขอขอบคุณนะครับผม ช่วงนี้ผมก็ จะมา จะทำคลิปให้บ่อยๆขึ้นนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้ไมค์มา นี่คือเพิ่งได้ไมค์มาเลยนะครับผม เพราะว่า จากคลิป จากคลิป เอ่อ live stream Far Cry นะครับ ผมไม่สามารถพูดได้นะครับผม เพราะว่า ไมค์ผมมันพังนะครับผม ไมค์ผมมันพังนะ ก็ผมได้ทำการเปลี่ยน เอ่อ โลโก้ โปรไฟล์ YouTube แล้วก็ปกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครคิดเห็นอย่างไรก็สามารถมาติชมได้ใน ใต้คอมเมนต์นี้เลย ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไร จะมาแจก หรือจะมาเปิด หรือเปิดพร้อมแจก ก็รอติดตามในคลิปต่อๆไปในการเปิดแคปซูลของผมนะ ตอนนี้อยู่ในช่วงฟาร์มเงินชีวิตจริงอยู่นะครับผม โอเค ขอขอบคุณผู้ชมที่ ทำให้ผมมีวันนี้นะครับผม ถึงจะ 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 เจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด ผู้ติดตามก็เถอะ แต่ผมรู้สึกว่าโคตรมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเลย นะครับ ขอคลิปนี้ให้ถึง หนึ่งร้อย ไลค์ได้ไหมอะ ให้ถึง หนึ่งร้อย ไลค์เพื่อ กำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Emmalive สองห้าสี่สาม ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า ไว้เจอกันใหม่ภายภาคหน้าครับผม สวัสดีครับ